คอมพิวเตอร์ประกอบพร้อมใช้งาน สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท CPU i3 หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ เอฟ และการ์ดจอ RTX 4060 Aorus ที่ C S IT System ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ปิ่นร้าน C S IT System นะคะ วันนี้เราก็มีคอมพิวเตอร์ประกอบพร้อมใช้งานนะคะ ในราคาไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน นะคะ ตัวนี้ก็เป็น CPU i3 หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ เอฟ นะคะ สี่ core แปด thread นะคะ ก็เทอร์โบได้สูงสุดถึง สี่จุดห้า กิกะเฮิรตซ์นะคะ เมนบอร์ดเป็นของแบรนด์ Gigabyte ค่ะ H หกหนึ่งศูนย์ MDR4 นะคะ ก็รองรับการใส่แรมได้สูงสุดถึง หกสิบสี่ กิกนะคะ จากแบรนด์ Gigabyte ค่ะ ส่วนชุดนี้นะคะเราให้แรมเป็น สิบหก กิกนะคะ bus สามพันสองร้อย หนึ่งชิ้นเลยนะคะ เพื่อสะดวกแล้วก็รองรับการอัปเกรดในอนาคตนะคะ ก็สามารถที่จะใส่แรม สิบหก กิก bus สามพันสองร้อย ให้เป็น สามสิบสอง กิกได้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องเปลืองช่องแรมนะคะ ค่ะ ตัวนี้จากแบรนด์ KINGSTON Fury นะคะ เอส เอส ดี M.2 นะคะ ตัวนี้ก็ ห้าร้อย กิกนะคะ จากแบรนด์ ดับเบิลยู ดี ค่ะ SN เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะคะ ตัวนี้ก็ read อยู่ที่ ห้าพัน นะคะ ก็ถือว่าเป็น เอส เอส ดี M.2 ที่ให้ค่า read สูงแล้วก็คุณภาพดีนะคะ จากแบรนด์ ดับเบิลยู ดี ค่ะการ์ดจอตัวนี้นะคะ RTX 4060 Aorus Elite นะคะ เป็นรุ่น Aorus Elite นะคะ จะเป็นการ์ดจอสวยนะคะ ตามรูปด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้ แปด กิกนะคะ เป็นแรม GDDR6 ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการ์ดจอที่สวยถูกใจหลายๆคนนะคะ จากแบรนด์ Gigabyte ค่ะ สำหรับเคสนะคะ จะเป็นเคสของแบรนด์ XIGMATEK นะคะ รุ่น Gemini ทู นะคะ จะเป็นเคสที่ด้านหน้าเป็นตะแกรงนะคะ ระบายความร้อนได้ดีนะคะ ด้านข้างเป็นกระจกนะคะ กระจกเปิดปิดได้ง่ายนะคะ ไม่ต้องกลัวกระจกหายนะคะ แต่ว่าระวังกระจกแตกนะคะ ส่วนพัดลมนะคะ ในเคสตัวนี้ให้มาทั้งหมด สาม ตัวนะคะ ด้านบน สอง ตัวแล้วนะคะ แล้วก็ด้านหลังอีก หนึ่ง ตัวนะคะ ก็สามารถที่จะระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีนะคะ ส่วนไฟด้านหน้านะคะ ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนสีไฟได้นะคะ ค่ะ ปรับเปลี่ยนสีไฟได้ตามเราต้องการเลยนะคะ ก็ปรับไปเรื่อยๆนะคะ ตามรูปแบบ ค่ะ ก็ปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยนะคะ จากแบรนด์ XIGMATEK นะคะ ส่วน power supply นะคะ เราให้ power supply หกร้อยห้าสิบ วัตต์นะคะ จากแบรนด์ Thermaltake นะคะ ตัวนี้ ที อาร์ ทู เป็นมาตรฐาน แปดสิบ พัทเลยนะคะ ของแบรนด์ Thermaltake ค่ะ ก็เป็น power supply ที่ได้คุณภาพนะคะ แล้วก็ได้มาตรฐานรองรับการใช้งานของสเปคนี้ได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็รองรับการอัปเกรดได้สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการเพิ่มฮาร์ดดิสก์นะคะ หรือต้องการใส่ M.2 เพิ่มก็ได้นะคะ ก็ถือว่าร้าน ซี เอส จัดให้เพียงพอนะคะ แล้วก็เผื่อเหลือด้วยนะคะ เหลือๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการใช้งานอย่างยาวนานแล้วก็ต่อเนื่องนะคะ full load ก็ไม่ต้องกลัวจะดับจะน็อกนะคะ เราให้ power supply ที่วัตต์เหลือแล้วก็วัตต์เต็มเลยนะคะ จากแบรนด์ Thermaltake นะคะ สำหรับชุดนี้นะคะ สองหมื่ 24,900 บาท ก็สั่งซื้อได้เลยที่ร้าน C S.IT System นะคะ ทุกช่องทางของร้าน ซี เอส นะคะ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ ส่วนลูกค้าท่านใดที่มีคำถามหรือต้องการปรับเปลี่ยนสเปคบางสิ่งบางอย่างนะคะ ก็แจ้งมาได้ที่แอดมินนะคะ หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะคะ ส่วนลูกค้าท่านใดที่ต้องการสินค้าราคาพิเศษนะคะ ก็สามารถที่จะเยี่ยมชมนะคะ ที่เว็บไซต์ C S.IT System ได้นะคะ ตลอดเวลาเลยนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ก็เยี่ยมชมได้นะคะ ก็ไปเลือกดูสินค้าในราคาพิเศษแล้วก็ในสิ่งที่เราต้องการนะคะ ส่วนสินค้าใดที่ไม่มีในเว็บไซต์นะคะ ที่เราต้องการก็สามารถที่จะสอบถามในช่องแชทก็ได้นะคะ ก็แจ้งรุ่นแจ้งความประสงค์มานะคะ ทางร้าน ซี เอส เราก็มีแอดมินนะคะ ที่จะช่วยเหลือลูกค้านะคะ หาข้อมูลให้หรือว่าเช็คสินค้าให้นะคะ ก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีจากร้าน ซี เอส นะคะ แล้วก็ติดตามใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ